ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ นามจักรคำคณาทร เป็นนามที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานให้เป็นนามของโรงเรียน โดยใช้พระนามของ พลตรีมหามาโทเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ และวันนี้เราได้ก้าวเดินมาจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สิบสอง ทศวรรษแห่งความภาคภูมิใจ ผมจึงขออัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลรัชกาลที่หกมาขับร้องในวันนี้โยสลัม ขอเรียนเชิญได้รับฟังและรับชมได้ครับ ปากเป็นเอกเลขเป็นโท เลขเป็นโทโบราณว่า หนังสือตรีมีปัญญาเอ่ยให้เสียลายถึงรู้มากไม่มีปาก ไม่มีปากลำบากกาย มีใบ พูดไม่เป็นเออเห็นเข้าที ถึงเป็นครูรู้วิชา รู้วิชาปัญญามาก ไม่รู้จักใช้ ปากเอ่ยให้จัดจานเหมือนเต่าฟัง นั่งสื่อ นั่งสื่อเธอโบราณวิชาชาญมากเปล่า เอ่ยไม่เข้าที ใครช่างพูดพลิกแพง พลิกแพลงเหมือนแรงมากคนนิยมลมปากเอ่ยปากเจียวพี่ถึงรู้น้อย ถ้อยคำให้คำดี คงเป็นที่สมคะเน เอ่ยที่เชโก ขอบพระคุณครับ